โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่ลงสถานีโนนสูง ก่อนลงจากรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากรถให้ถูกต้องด้วยครับ
เดี๋ยวนะ ไปเมืองมาคนละใบคนละใบ ไม่บอก ไปเลย พอเราเปิดบิดยาวเลย ไปครับ นี่นี่ไฮไลท์ไฮไลท์อยู่หน้า สี่ครับ
ไปแล้วเดี๋ยวไปอะไรดีๆ ลงเลยลงล่างเลย